ธนาคารเวลาเขตสัมพันธวงศ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สสส สำนักเก้า เริ่มดำเนินโครงการขับเคลื่อนงานธนาคารเวลา โดยทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายที่มีพื้นที่ฐานงาน คณะทำงานปั้นเมืองเป็นหนึ่งในภาคีที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในฐานงานย่านเมืองเก่าเขตสัมพันธวงศ์ ซึ่งเป็นย่านของคนไทยเชื้อสายจีนที่มีอัตราผู้สูงอายุมากที่สุดในกรุงเทพมีการสื่อสารต่อสาธารณะเพื่อสร้างความเข้าใจและสนับสนุน จนนำไปสู่การจัดตั้งธนาคารเวลาอย่างเป็นรูปธรรมและดำเนินงานอย่างต่อเนื่องจำนวนสองแห่ง ได้แก่ ธนาคารเวลาชุมชนตลาดน้อย และธนาคารเวลาชุมชนโชดึก ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมผู้จัดการธนาคารเวลาและสมาชิก มีมติให้รวมธนาคารเวลาทั้งสองแห่งเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ชื่อธนาคารเวลาเขตสัมพันธวงศ์มีจำนวนสมาชิกแบบบุคคล แปดสิบเอ็ด คน และสมาชิกแบบองค์กร สี่ องค์กร กิจกรรมที่มีการแลกเปลี่ยนส่วนใหญ่จะเป็นงานบริการทั่วไป เช่นสอนโยคะ ตัดผม เปลี่ยนแบตเตอรี่ ทำขนม ทำอาหาร รีดผ้า ให้คำปรึกษาเรื่องการเรียน ตัดเล็บ ทำแผล เปิดปิดไฟหน้าบ้าน รดน้ำต้นไม้ ในส่วนกิจกรรมกลุ่มได้แก่ ทำความสะอาดสวน ช่วยงานตลาดตะลักเกีย ประโยชน์ที่ได้รับ ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนในรูปแบบใหม่ สร้างเครือข่ายทางสังคมที่กว้างขึ้น คนในชุมชนรู้จักกันมากขึ้น มีการพึ่งพาอาศัยดูแลซึ่งกันและกัน ผ่านกลไกของธนาคารเวลา สมาชิกทุกคนได้รับสิ่งตอบแทนเป็นเครดิตเวลา ซึ่งสามารถนำไปใช้เมื่อต้องการความช่วยเหลือ นับเป็นการสร้างหลักประกันในชีวิตที่มั่นคง การพบปะระหว่างสมาชิกผ่านกิจกรรมต่างๆ ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีต่อกันเสริมสร้างสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้ใช้เวลาในการทำกิจกรรมร่วมกับคนหลากหลายวัย เกิดการแลกเปลี่ยนทักษะและประสบการณ์ การส่งต่อความรู้ทางด้านอาชีพและการสืบทอดวัฒนธรรม ทำให้สมาชิกตระหนักถึงคุณค่าของตนเองและผู้อื่น